ถือไหมเจ๊นายทางนั้นน่ะ โอ้โห ใหญ่อยู่นะ มีเสยครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็มาใส่หนูครับผม กับจานนท์ครับผม <laughs> แล้วก็เซียนนายนะครับเนาะ มาใส่ว่ามันสิมีบ่ครับ ซ้ำหมายเดิมครับผม มันจะมีหรือเปล่า เรามาดูกัน มีบ่ มีคนมากินอยู่ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันมีหนูอยู่ไหม เฮ้ย โอ้ย งามอยู่เด้นี่
ข้องขาวถูกป่ะ
แม่น
แม่น
โอ้ โอ้ เป็นตามีไหม เจ๊ เป็นตามีบ่เจ๊
นี่เด้
เออว่ะ มันแล่นอยู่ตัวนี้ เด้ มานี่ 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 เดี๋ยวผม อ่ะ ไปเลย คือเอาบ่วงดีดนี่วะ เอาบ่วงดีดไหม เออ <laughs> ห้าขวบสินเงย
นี่เด้อครับข้อง
เนี่ย มาเบิ่งเซียน เซียนเขาสิว่าใส่ให้เด็กน้อยมันเบิ่งนะครับเนาะ <coughs> นี่คือในกล่องนะ เอ้ย ใส่แบบนี้เด้
<laughs> สิเตะตะกล้องแล้วอะที่นี่
เฮ็ดได้จักอันไป
นะครับ มาเซียนบอย
นี่ครับผม บ่วงซิ่งครับ บ่วงซิ่ง มาดูกันครับผม นี่ครับ เป็นคลองแล่นแคบๆ ครับ เราต้องใส่แบบจังซี่แหละครับผม มันจะได้ถืก
มันบ่เห็นว่ะ
นี่ครับ ยกขึ้นจากเส้นหนึ่งครับผม ให้หนูมันแล่น เดี๋ยว เห็นบ่เนี่ย เนี่ยผม ไปครับผม
เป็นข้อเนี่ย
โอ้ยคล้องไหม
ยังบักหลาย
อันผมก็
เฮ้ยข้องขาม
เรื่องคล้องครับท่านผู้ชม
ข้องขาม
สงสัยสิเป็นหนูน้อยครับเพราะว่าคล้องจัดมากเลยตอนนี้ ผมก็ ใส่
นั่นดิ
จักหน่อยกันครับผมจังสิ มาถ่ายครับ ลมหมกแห้งครับตอนนี้ มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วครับผม
อุ้ยอายก็ ข้อง
<laughs> นี่ สวัสดี ตอนเช้าครับพ่อพี่น้องครับ เอารุ่น เมื่อคืนก็ บ่ได้ถ่ายนะครับนะ <laughs> มาลุ้นกันยามเช้าเลยครับผม ว่าสิได้จักตกบ่
เอาเถอะ
ทรงเป็นตาได้อยู่นะครับผม ไปเบิ่งครับไปเบิ่ง มาเบิ่งกันครับ เฮ้อ เจ๊คือว่าถือจักหลังเฮ้ยเน่นๆๆดินแล้วดินแล้ว ดินแล้วครับหลังหนึ่ง เห็นเนาะเห็นเนาะเห็นเนาะ <laughs> ถือกอยู่เห็นว่าก็ได้
ได้แค่
เห็นดิ หลังนี้บ่เรียนด้วยว่ะ
ตั้งแต่
เฮ้ยหลังนี้เรียนอยู่แต่บ่ถือ เอาถือไว้เห็นดิเห็นบ่ห้อยตรงเต็งเลย หนูน้อย อู้หลังนี้ก็ต่ำว่ะ เห็นดิโอ้กันน้อยครับโคตรพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่บอกเด้อถือบักน้อยๆบักเดียวนี่
เจ้าเขาเนี่ย
มันบ่ดีเจ็บดอก โอ้ย น้อยปานนี้ยังติดของกูอยู่ เห็นว่าครับท่านผู้ชม ตัว2 นิ้วครับผม โอ้กูละสงสารมึงว่ะ
ไปจำเดี่ยวเลย อ๋อเดี๋ยวมันมาขุดกินอ่ะ
เฮ้ย
ไปแต่
ตัวน้อยครับผม
ไปมันแต่
อุ้ย ปล่อยหลวดป่ะ
ไปมันกดอ่ะ
เรียกไปเลี้ยง
เอาอีกเรื่อง
ไปเลี้ยงกันได้เนาะ <laughs> เอาไปโชว์ผู้ใด
ไอ้นั้นตาดิ
เอาโชว์ใครได้ครับเนี่ย
ข้างหลังเนี่ยคือบดีนะ
ว่ามันบ่ถึก <laughs> ถึกอยู่ถึกหนูน้อย
อ๋อตามเดี่ยวเลยค่ะ
ตามเด้
นั่น
มันสิมีแต่รุ่นนี้ล่ะกว่า หนู เหี้ยแม่งโคตรตัวน้อยเลย
อันนี้ก็ตำอีก
ตำเด้
แม่น
<laughs> ไปครับ ไปลุ้นอีกหม่องหนึ่งกันครับผม หม่องนี้ทรงสิ นี่แหละครับ หนูน้อย <laughs> เออ เอาลงคลิปโลดไป หนูน้อยๆ ตัวนี้ นี่
โคตรเท่
ถืกไหมเจ๊นายทางนั้นน่ะ โอ้โห ใหญ่อยู่นะ มีเสยครับ มีเสยครับ
อุ้ย
เอาถือ ถือ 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 โอ้โห อะไร อะไรครับเนี่ย
จอนฟอครับเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย หน้าแหลม
บ่วงสิขาด บ่วงสิขาด เอาจั่งใด เอาจั่งใด
จับหัว
จับหัวฟาดหางบ่
คม คมไว้ คมไว้
คมจั่งใดวะ คมจั่งใดวะ
คมเลย
เดี๋ยวเขาเจ้าให้ดึงจั่งซี้ ปั๊บ อย่าขาดเด้อ ได้ขามันติดเขาเจ้าบอก แล้วก็จับปั๊บ นี่ เออ <laughs> อ้าว มันสิบ่ถืกไหม น้องนายเนาะ มีเฉย เอาบ่วงหาย เอานี่ดิ นี่แหละครับ ผมบ่วงซิ่งครับ บ่วงซิ่ง บ่วงดีครับ อย่าตายเด้อ อย่าตาย อย่าฟ้าวตาย ถ้าตายมื้อหลัง น้องชายเอ้ย อยู่เฉย เออ โอ้ ใหญ่ บอกเลย บ้ายะ มันจะเกิดอยู่ดิ
เขาบอกตอนนั้นแหละ ตอนที่เขามา
โอ้ กูว่าแล้ววะ หนูเฒ่าวะ คันอยู่นี่มี
เอามันสิสอดไปห้องหลาเลยท่านน่ะ
ใส่เดาๆ นะครับ นอนๆ ทางนี้มันเป็นทางแบบไม่จัดจ้านสักเท่าไหร่นะ แต่ก็พอได้ครับ บ่วงอยู่พุ้นเป็นไง บ่วงอยู่พุ้น
บ่ต่ำ
ยามมาแล้วเนาะ
แม่น
ของอ้ายไหม
ยามมาแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชม สรุปว่าเราได้สองตัวครับ อิหยัง
มันสิออก
มีตัวหน่อยครับตัวนี้ครับ เอ้ย ตัวนั้นบ่ต้องออกมาดอก เอาถือตัวนี้แหละ
อาย อายแฮง
สองตัว ผมบ่ได้อาย มึงอย่าเอามาถึงเด้ อะ โอ้ ใหญ่ส่ำแขนบักนายเลยเด้ครับท่านผู้ชม
นมแบบ
เออ ห้อยยังดึกดูดนมอยู่ สงสัยมันสิออกลูกมัน เฮาไปเอามันมา พรากลูกพรากแม่มัน หนากูอีปล่อย โอ้ ตายก่อนซ้ำ พลาดครับผม พลาด
บ่คุ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์
รักกูเว้ย
กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเฮานำเด้อครับ ไปครับผม